ครับผมก็ เริ่มต้นเนาะวันนี้มาก็ตื่นเต้นแล้วก็วันที่ เก้าถึงสิบหก นะครับ ด้วยการที่เราเปลี่ยนฮอจัดก็เลยช่วงนี้ก็เลยทำงานหนักนิดหนึ่งเพราะว่าแบบเบิบเนี่ยจริงๆก็ก็ก็ทำจับ สี่พัน ที่นั่งไปละแต่ตอนนี้ด้วยการที่เราติดเขาติดนะเราก็เลยต้องเปลี่ยนเปลี่ยนสถานที่เป็นอังสนาฮอก็ถือว่าใช้ได้
ใช่ครับ
แต่ว่า production ต่างๆก็อาจจะต้องเปลี่ยนลดสเกลลงมาหน่อยเพื่อเพื่อให้ตามบริบทของฮอ
ลดสเกลลงมาหน่อยนะครับ ครับ
นะครับแต่ก็รับรองว่า Landing วันที่ เก้า โรงแรมโคราก็จัด Welcome Party นะครับก็จะเป็น สระน้ำเลยเป็นปาร์ตี้เป็นเป็นทานอาหารเป็น outdoor แล้วก็เดินโชว์นะครับก็เป็น
เป็นปาร์ตี outdoor เลยครับ ริมสระน้ำ
อยู่ติดสระน้ำแล้วก็วันนั้นก็ถือว่าเป็นวันที่น้องๆได้พักผ่อน
ครับ
นะฮะแล้วก็วันที่สิบวันที่สิบก็จะเป็นอรอบ gala dinner นะครับซึ่งเราก็ เนรมิตฮอลล์เนี่ยนะให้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 ตรงกับบริบทของการ welcome
ครับ
นะครับของวันที่สิบซึ่งได้ได้เราก็ได้โรงแรมอังสนาแล้วก็ในเครือลากูน่าร่วมสนับสนุนกันนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นน่าจะเป็นอีเวนต์หนึ่งที่น่าสนใจนะครับส่วนวันที่สิบเอ็ดเราจะพักหนึ่งวัน วันที่สิบสอง เราเดินทางพบท่านผู้ว่าตอนเช้าแล้วก็เป็นวันวัน
วันแม่
วันแม่แห่งชาติเราก็เลยจัดให้น้องๆได้ตักบาตรกับท่านผู้ว่านะครับที่ศาลากลางทั้งหมดเจ็ดสิบเจ็ดท่านนะครับก็จะใส่ชุดแบบสุภาพเรียบร้อยแล้วก็ไปร่วมกันทำบุญตักบาตรนะครับในวันวันแม่แห่งชาตินะครับหลังจากนั้นเราก็กลับมาเพื่อที่จะมาเตรียมตัวที่อังสนานะฮะก็จะเป็นรอบของ
Queen of Thai Silk ครับ
Queen of Thai Silk นะฮะของ Queen สิริกิติ์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนั้นสวยงามมากเราก็จะมีมีโชว์แล้วก็ตามด้วยชุดสอง สองชุดถูกไหมครับก็จะเป็นชุดพื้นเมืองภูเก็ตหนึ่งแล้วก็เป็นชุดไทยอีกหนึ่งนะครับแล้ววันที่สิบสามก็จะเป็นรอบชุดว่ายน้ำ
ครับ
นะครับสิบสี่ก็เราจะเป็นรอบของ
เอ่อ Miss Universe Thailand Queen of Phuket
Queen อ่า Miss Universe Thailand Queen of Phuket วันนั้นก็เราก็จะมีรางวัลต่างๆนะครับแล้วก็วันที่สิบห้าก็จะเป็นรอบของ
นะครับ เอ่อ Farewell Party ก็คือส่งน้องๆกลับบ้านแล้วนะครับ
เอ่อ Farewell Party ส่งน้องๆกลับบ้านนะครับเราจะจัดที่ beach ของอังสนาเลยนะฮะ on beach นะครับเพราะฉะนั้นนี่สนุกสนานแน่นอนแล้วก็ทุกวันก็จะมีกิจกรรมต่างๆนะครับก็ขอให้น้องๆพร้อมนะทั้งสภาพร่างกายเพราะว่าจะต้องตื่นเช้านอนดึกแน่นะครับเพราะฉะนั้นก็ทีมภูเก็ตเองแล้วก็จังหวัดภูเก็ตก็ยินดีต้อนรับน้องๆทุกทุกท่านนะฮะผู้เข้าประกวดทั้งเจ็ดสิบเจ็ดท่านและก็สื่อมวลชนที่อยู่ที่กรุงเทพนะครับเราก็ เปิดหัวใจรับเลยแล้วก็เราได้เจอกันแล้วก็ร่วมร่วมกัน ชมการประกวดนะครับอีเวนต์ต่างๆนะครับ
ครับ
ในรอบขวัญใจภูเก็ตมีหลักเกณฑ์ยังไงบ้างคะพี่
อ่าหลักเกณฑ์ยังไงบ้างครับ
ก็ยังไงผมก็ต้องปรึกษากองอยู่ดีนะครับ เบื้องต้นเหมือนจะคัดคัดสาวงามที่โดดเด่นในจังหวัดที่ที่มาเก็บตัวในจังหวัด สิบห้า คน
อืมฮึ
แล้วก็คัดเหลือ ห้า คน
ครับผม
พี่กบพี่คิมตัดสินเองเลยไหมคะหรือว่ามีท่านคณะกรรมการ
ก็ต้องปรึกษากองอยู่แล้วครับ
ก็ต้องปรึกษาผู้กองอยู่แล้วครับ ก็อย่างของแกรนเราก็ต้องปรึกษากอง ก็คือเราเราคัดออกมาแล้วว่าเหลืออ่ะจากนี่เหลือ สิบห้า ท่าน อันนี้ สิบห้า คนนะพี่ปึ๊บปึ๊บดูอ่ะตัดมาเหลือ ห้า อันนี้นะครับอ่าถ้าเกิดว่าผู้ใหญ่โอเค ทุกคนโอเคก็ก็ไปตามนั้นครับผม
ครับ
ในแต่ละกิจกรรมที่เราคิดมามันจะต้องอิงกับบริบทของ เอ็ม ยู ที ยังไงบ้างที่เราตีโจทย์
อ๋อจริง ๆ มันก็โจทย์ของ เอ็ม ยู ที ก็คือ Elegance นะครับ แล้วก็เราก็มีความรู้สึกว่าแต่ละแต่ละรอบแต่ละอีเวนท์ที่เราจัดเนี่ยเอ่อค่อนข้างที่จะชัดเจนกับ Universe นะฮะวันแรกก็มาถึงก็คือเราเป็น Welcome
ใช่จะสังเกตว่าการเก็บตัวรอบนี้เราย้ายจากในเมืองที่แกรนด์เราอยู่ในเมืองไปอยู่ทรงไปอยู่ย่านเชิงทะเล
นะฮะ อืม ใช่
ซึ่งเป็นย่านที่แบบว่าหรูหราของภูเก็ต
ใช่
ก็เลยอัน่ดับแรกคือเราเปลี่ยน
ใช
mood and tone ที่พักผู้เข้าประกวด
ใช่ครับครับ
และกิจกรรมต่างๆ ก็อยู่ในโซนนั้นก็จะเป็น feel ทะเล feel มาดาม
ใช่ครับ
feel แบบหรูหราเลยครับเหมาะกับ Universe
อืม
ใช่ใช่
มันจะแตกต่างจากความเป็นแกนมากไหมครับหลังจากที่ไปเก็บตัว
ค่อนข้างนะครับ เพราะว่าเราทีมทีมทางทีมเองที่ประชุมกันอย่างพวกนี้เราก็ประชุมครั้งสุดท้ายเนี่ยก็ก็เข้าใจว่าเราตีโจทย์ให้เป็น Universe เราอยากให้มันมีความชัดเจนระหว่าง Grand และ Universe เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ว่าน้องๆไปก็จะเห็นความแตกต่างทั้งเรื่องแบบของเวที
ครับ
ทั้งเรื่องของการการเดินอะไรต่างๆนะครับพี่เข้าใจว่าครูครูแม็กเองก็ก็อาจจะต้องปรับหมดอะไรเงี้ยนะครับเพื่อจะให้ดูดู Universe ให้เป็น Universe
อืม
นะครับ
จริงๆเรากดดันไหมครับเพราะว่ามันต้องเหมือนสร้างบริบทมาตรฐานใหม่เพราะว่ามันปีแรกใน
รับ
ใช่ใช่
ภายใต้ใน
กดดัน
พี่ณวัฒน์
จริง ๆ ถ้าถามพี่ว่ากดดันไหมตอนเนี้ยเรื่องกดดันพี่อย่างเดียวคือสถานที่เพราะจริงๆเราเองเราอยากได้ สี่พัน ที่นั่งมาก พอดีมาติดวอลเลย์บอลโลกแล้วก็เลยก็จำเป็น เพราะจริง ๆ พี่คิมมองมองภาพใหญ่กว่านั้นนะครับมองภาพใหญ่พอเราได้มาฮอฮอสองที่เป็นอังสนาฮอเนี่ยก็ก็ถือว่าใช้ได้ระดับหนึ่งก็เลยยังปรึกษากับครูแม็กซ์ว่า งั้นเราทำอย่างนี้แล้วทำเหมือนกับอเมริกาเนาะเราก็เราก็อาจจะเอาของเขามาอิง ก็คือให้เป็นแคชวอล์กยาวเลย ให้เยอะหน่อย แล้วก็ใช้จอแล้วก็มีมีกราฟิกที่ให้ดูเป็น Universe มากขึ้นครับผม
ค่ะแล้วแต่ละรอบขายบัตรยังไงบ้างครับกบ
อ่า
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเปิดขายแล้วครับผังเพิ่งสรุปกันเมื่อวันนี้ใหม่ๆเลยครับ
ใช่ ใช่ใช่เพิ่ง
เอื้อมถึงใช่ไหมคะราคา
ราคาเอื้อมถึงครับตั้งไว้
เออถึงห้าร้อยอ่
อ๋อ
หนึ่งพันห้าร้อยพันห้าหนึ่งพันห้าร้อยแล้วก็มีโต๊ะจีน
าหนึ่งพันอะไรอย่างเงี้ยครับ นะราคาน่ารักน่ารักครับ
มีโต๊ะจีนวันที่สิบครับ ก็โต๊ะละสองหมื่นห้าสิบที่นั่ง
สองหมื่นห้าสิบที่นั่งเองเออแล้วเป็นเป็นอาหารหมดนะฮะคนละสองพันห้าถือว่า
แต่มีอาหารให้ด้วยนะครับ แล้วก็
โอเคเลยอืม
แล้วก็ที่นั่งของรอบอื่นๆ มันมีพันห้าหนึ่งพันห้าร้อยหนึ่งพันห้าร้อยบาท เรามีคานาเป้ให้ด้วย ก็รวมอาหารด้วยครับ
อืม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 
แฟนนางงามหลาย ๆ คนกังวลค่ะว่าพอไปเก็บตัวที่ภูเก็ตยังมีการขายของไหมคะไลฟ์สดไหม
อันนี้เท่าที่ทราบตอนนี้ไม่มีนะครับสำหรับสำหรับเรานะสำหรับ
ถ้าเป็นของสปอนเซอร์ที่ภูเก็ตไม่มีครับแต่ว่าสปอนเซอร์ของกองใหญ่อันนี้ผมไม่ทราบทางกอง
สปอนเซอร์ที่ไม่มีครับสปอนเซอร์ภูเก็ตไม่มี อันนี้อ่าอันนี้ต้องถามทางกอง แต่ว่าของภูเก็ตไม่มี
ค่ะ
นะครับไม่มี
ขอพี่กบพี่กิมอีกหนึ่งเรื่อง
ครับ
ครับ
ค่ะเรื่องวิชาไปถึงไหนแล้วคะ ในการฟ้องร้องอะไร
อ๋อ
อ๋อ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปตามให้นะฮะ
ไม่คิมเลย
เพราะว่าพี่คิมก็หลายเรื่องมากก็เรื่องเรื่องเวทีผู้ชายก็เพิ่งโดนมานะฮะก็ก็โอเคนะครับ แต่ว่าทุกอย่างจบเรียบร้อย ก็ก็ก็ถือว่า
กลับมาหาลูกสาวแล้วครับ
กลับมาหาลูกสาวแล้วนะครับ ก็ก็ยืนยันว่าเราก็ยัง support ลูกสาวอยู่นะ ไม่ใช่ไม่ได้ support พูดไม่ถูกเลยเห็นไหม ก็เดี๋ยวจะไปตามให้นะฮะเพราะว่าเรื่องนี้ก็พี่คิมก็ต้องตามอยู่แล้ว เพราะว่าลงบันทึกแจ้งความไปแล้ว เพราะฉะนั้นมันยังคดีติดค้างอยู่ก็ต้องทำให้จบครับผม
มีความคืบหน้าอะไรบ้างไหม
ก็คิดว่าทางตำรวจเขาก็ได้ข้อมูลหลาย ๆ อย่างนะครับ อยู่แค่พี่ว่าบางทีเขาโทรมาเราไม่ว่างที่จะไป ก็เดี๋ยวรอบนี้กลับเพราะว่ารอบนี้จะอยู่ภูเก็ตยาวละเพราะว่ารอรับคณะด้วยครับผมครับ นะครับ
ให้ให้พี่กบพี่คิมฝากหน่อยค่ะรอบเก็บตัวที่ภูเก็ตค่ะ
อ่ะ ครับผม
ก็ เก้าถึงสิบหก นี้นะครับ ก็กิจกรรมก็จะสนุกสนานแต่เป็น feel elegant มากขึ้นนะครับ ก็อยากให้ทุกคนมาสนุกมาจอยกันเหมือนเดิม ความสนุกความ joy มีเหมือนเดิม แต่เพิ่มเติมคือดูแบบหรูหรามากขึ้นนะครับ
ครับผมก็
มาสนุกกันครับพี่
ใช่ก็ฝากนะครับ ฝากไปเยี่ยมภูเก็ตกันอีก รอบนี้อาจจะไม่ โชะปุ่มปุ่มเหมือนกับแกรนนะฮะอ่า
อ่า
อาจจะ สร้างภาพนิดนึง
ไม่ไม่ได้ไม่ได้สร้างภาพ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ คือสร้างภาพตัวเองเป็นคนเรียบร้อยอะไรเงี้ยครับ
พี่กบพี่คิมเปิดชุดว่ายน้ำใส่ชุดว่ายน้ำเดินเปิดไหมคะ
เอ้ย
โอ้โห ถ้าหุ่นดีจะจะทำครับพี่
เออ
<chuckles>